มามีค่ะช่วงเนี้ยเจแปนเปลี่ยนไปมากๆเลยอะคือแบบนิดๆหน่อยๆก็โมโหอะค่ะมามีเจแปนเหมือนโดนสิงเลยอะ
เจแปนกินผลไม้ไหมคะ
โอ้มีก็รู้หนูไม่ชอบกินผลไม้เอามาใกล้ๆหนูอีก
อืม
ว่าไงจ๊ะเด็กๆผัดหมี่มามี่อร่อยไหม
อร่อยมากค่ะมามี
อร่อยมากค่ะมามิบรอกโคลี
ไหนดูซิใครกินบรอกโคลีผัดเนยสูตรชาววังของมามี่หมดบ้าง
กินเสร็จแล้วค่ะมามีหอมเนยละลายในปากอร่อยมาก
ชิ้นสุดท้ายแล้วค่ะมามิ อร่อย เออเอออ่ะอ่ะอร่อยค่ะมามิเดี๋ยวหนูจะกินให้หมดเลยค่ะ
เก่งมากค่ะเพราะการกินผักนี่ดีต่อระบบขับถ่ายนะจ๊ะอืม
อร่อยนะเจ๊ใจ
อร่อย ฟูจิกินผักเยอะๆนะจะได้ดีกับระบบขับถ่ายส่วนน้องเจแปนขอบาย ลูกเจแปนเป็นไรเนี่ย หน้านิ่มคิ้วขมวดเชียวกูโดนใครแกล้งมาอีก ไม่ต้องมายุ่งหนาพี่ไจ๋ คนยิ่งอารมณ์ไม่ดีอยู่ ว้าคนอุตส่าห์เป็นห่วง
เป็นไรนะเจแปนถ้าทางจะปวดท้องนะหึไปกินอะไรมาหรือเปล่าท้องเสียปะเนี่ย
โหพี่เจไม่ต้องมายุ่งหนาท้องเสียดีกว่าอีก คนยิ่งอารมณ์เสียอยู่
อะไรคนอุตส่าห์เป็นห่วง
เจแปนกินผลไม้ไหมคะ
โหมีก็รู้หนูไม่ชอบกินผลไม้เอามาใกล้ๆหนูอีก
อืมผักก็ไม่กิน ผลไม้ก็ไม่กินถ่ายไม่ออกแน่ๆ
มามีค่ะ
เฮ้ยอะไรพี่เจพี่จ๋ายตกใจหมดเลย
มามีค่ะช่วงเนี้ยเจแปนเปลี่ยนไปมากๆเลยอะคือแบบนิดๆหน่อยๆก็โมโหอะค่ะมามีเจแปนเหมือนโดนสิงเลยอะ
เก็บแป้งเปลี่ยนไป
มามีรู้แล้วล่ะว่าทำไมน้องถึงขี้หงุดหงิด และดูเปลี่ยนไป มามีมีอะไรเจ๋งๆแล้วสั่งเรียบร้อย
บีหนึ่งนะคิดว่ามันคืออะไรนะ
บีหนึ่งมันไม่รู้เหมือนกันนะเนี่ย
ฟูจิพี่ขอมะพร้าวลูกอีก ลูกนั้นได้ไหม เว้ย
<laughs> ได้ยินแต่มาห่วงกัน อันนี้มาห่วงมะพร้าว
มา
พี่เจพี่จ๋าย เห็นน้องเจแปนมั้งไหมลูกมีไม่เห็นตั้งนานแล้ว
อ๋อเจแปนเหรอคะเห็นเข้าห้องน้ำไปตั้งนานแล้วค่ะแต่ว่านานมากเลยนะไม่รู้เขาไปสร้างโซ่หรือเปล่า
งั้นเดี๋ยวหม่ามี้ไปตามน้องแป๊บนึงหายไปนานๆได้ไงเป็นลมเป็นแล้งทำไงเนี่ย
แน่ แน่
น้องเจแปนน้องเจแปนเป็นไรบ้างลูก หืม อ๋อ
โอ้โอ้โอ้
ภารกิจ
โอ้
เข้ามะพร้าวที่แสนอันตรายน่ากลัวเหลือเกิน
โอ้ ย มา อย่าเข้ามานะโอ้ได้
แบบนั้นแหละ
ไม่ได้ น้องที่แบบเป็นไรนี่
โอ้หน้าเหมือนอารมณ์ไม่ดีเลย
ไม่ต้องมายุ่งหน้า
พี่เจพี่จ๋ายเติมพลังกันหน่อยกล้วย
โอ้
ขอบคุณค่ะคามิ
ว้า
ว้าว
ว หนูไม่กินหรอกค่ะ
มามีรู้ว่าหนูไม่ชอบกินผักผลไม้ นี่ตัวช่วยมาแล้ว
อะไรอะคะหมอมี
นี่ค่ะ รสชาติอร่อยอืมให้น้องเจแปนชิมเลยละกัน
คืออะไรอะคะมามี
โอ้
ฮะ
อะไรอะคะหมอมี
อ่ะชิมดีกว่าไม่บอกหรอก
โอ้อร่อยนั่นน่ะสิ อืมกลิ่นหอมอืม
ว้าว
อ ร่อย
อ่างั้นกินให้หมดเลยนะคะ
อืมอุ้ยน้องเจแปนอร่อยมาก มามีขาคืออะไรหรอคะมามีอร่อยมาก
ไม่ได้มีดีแค่ความอร่อยนะ เดี๋ยวรู้เลย
อืมพี่เจเตรียมรับ
มา
พี่เจอะไรเนี่ยลูกแค่นี้รับไม่ได้อะ
ขอโทษขอโทษขอโทษเดี๋ยวเอาใหม่ใช่ปะ
รับรับ อะไรน้องเจแปนจะไปไหนนี่
นั่นน่ะดิเกือบหลบไม่ทันอ่าเจ็บ
ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้วใครอยู่ในห้องน้ำออกมาแล้วไม่ไหวแล้วออกมาแล้วไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้
ยังไงมั่งคะหนู
โล่งสบายท้องมากเลยค่ะมัมมี่เดี๋ยวหนูไปเล่นก่อนนะคะ
อืมอย่าให้โตอ้าวจะดงมีอะไรอีกเนี่ย
พี่เจพี่เจ เออนั่นสิพี่เจพี่ไก่ไปเล่นเซิร์ฟสเก็ตกันค่ะ
เออเอออารมณ์ดีแล้วเหรออ่ะจะจะจะใจผักสเก็ตให้น้องสิไปไปไป
อ๋ออ๋ออ๋อได้ได้ได้เอาเอาไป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  พร้อมแล้วค่ะ
Go go go
Go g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 o
มัมมี่คะสูตรมัมมี่ให้เจแปนกินอะไรอ่ะทำไมเจแปนอารมณ์ดีจัง
นี่เลย เคล็ดลับความอารมณ์ดี โปรบาลานซ์ตาเดนา เนี่ยเป็นแบคทีเรียที่มีประโยชน์ ช่วยในการย่อย
อืม
แล้วก็ช่วยในการขับถ่ายด้วยนะ ดังนั้นเนี่ยถ้าเด็กไม่กินผักไม่กินผลไม้ จะ
อืม
ขับถ่ายยากเหมือนน้องเจแปนไง พอขับถ่ายดี อารมณ์ดี อะไรก็ตามมาจริงไหม
หูเห็นน้องเจแปนบอกว่าอร่อยใช่ไหมคะขอกินด้วย
ขอกินหน่อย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 
โอ้ยไม่ต้องแย่งกันไม่ต้องแย่งกัน
อ้า ขอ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 กล่องนี้ขอกล่องนี้
สั่งมาเยอะเลยโอ้ยไม่ต้องแย่งกันไม่ต้องแย่งกันอ่ะไปไปแบ่งกันแบ่งกันแบ่งกัน
เอาไว้แบ่งกัน
โอ้ ว้าว
ตื่นเต้น มันอร่อย
อืมว่าไงล่ะมีบอกว่ากินง่ายได้ประโยชน์ด้วยอ่ะ